ในความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับความสำคัญของการฟังหรือการพูดอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับหลวงปู่
ฟัง
ถ้า ฟัง
ฟัง ฟังน่ะสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าบอกว่าสุตมยปัญญาฟัง
ครับ
จินตามยปัญญาคิด ภาวนามยปัญญาทำเสียทีฟังมาแล้วคิดแล้วตกผลึกแล้วก็ลงมือทำดังนั้นการฟังจึงเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่สำคัญในการที่จะพัฒนาปัญญา
ครับ ไม่มีเกี่ยวกับการพูดเข้ามาอยู่ในนี้เลย
ไม่เลยพูดนะมันละเมอบ่น ไปเรื่อย
<laughs> แค่ฟังแล้วเราก็จะสามารถที่จะ
เขามีคำกล่าวว่า
เข้า
<coughs> ไม่พูดก็ไม่รู้ว่าโง่หรือฉลาด เพราะพูดแหละจึงจะรู้ว่าคนนี้โง่หรือว่าฉลาด
อ่า
ยิ่งพูดมากก็โง่มาก
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ
โอเค
จบ
ครับสาธุครับ